นี่เลย เทแบบไรเนาะพี่น้อง อืม โอ้ได้มาทั้งลกเลยครับได้มาทั้งหมดลูก ของหายากเลยพี่น้อง เอ้ย โอ้มาผู้ใดกินกับมานำกันผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยมามามา หันให้พี่น้องมึงก่อนทั้งปี นี่ครับอืม ลืมลืม อืม อืม ไข่สา อืม เกือบทำกำปั้น ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับผมกับผมเอียบแสบครับ ได้ของหายากเลยครับพี่น้องมื้อนี้ได้ของ มองเป็นอาหารเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันเด้อนี่หนึ่งมาเลยเหนียว โอ้ย มองเป็นอาหารเด้อพี่น้องเด้อ เป็นมดลูกนะครับมีไข่สาพร้อมพี่น้อง มันอู้อู้ ย่อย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  อืม เอา ตากล้องก็ซอยกันบัดนี้เอานี่พี่น้องให้เมืองก่อน มองเป็นอาหารเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องพี่น้อง มดลูกงัว ครับมดลูกงัวแล้วก็มีไข่สาหนองงัวอยู่น้ำนี่เลย เทแบบไรเนาะพี่น้อง อืม โอ้ได้มาทั้งลกเลยครับได้มาทั้งมดลูก ของหายากเลยพี่น้อง เอ้ย โอ้ อาหารเด้อพี่น้องเด้อ มาผู้ใดกินกับมานำกันผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยมามามา หันให้พี่น้องมึงก่อนทั้งปี นี่ครับ เห็นบ่เนาะ นี่แจวพี่น้องแจวเป็นแจวพริกป่นปรุงสมๆนะครับซอยหอมใส่โอ้เข้ากัน นี่นี่นี่พี่น้อง เฮ้ยอ่ะแต่ก่อนที่แซ่บก็ขออนุญาตพี่น้องแกะข้าวหน่อยเด้อ แกะข้าวแล้วกินยังก็แซ่บ คือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้แนะนำให้แกะข้าวตามดอก มักแม่พี่น้อง กินกับตัวนี้นี่โอ้มันจวดเลยล่ะ เออ มาพี่น้องมา โอ้ มาข้าวเหนียวอยู่เด้อ นะนี่ข้าวเหนียวพี่น้องเอาเปิดกระติบก่อน ห่วย โอ้ อ้วนหวดเลยมึงพี่น้องมึงไข่สา ไข่สาใหญ่ๆเลยมึงเอ้ย อืม ยังหอน อืม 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 หมดหลุมมาเลยพี่น้อง อืม เดี๋ยวตัวอ่อนนะครับ ตัวอ่อนมันเอาออกไปแล้ว ตัวอ่อนเดี๋ยวสิ ลงไงพี่น้องเมืองมือหลัง มันกินหมดหลุมมันก่อน อืม โอ้ มึงข้าวสารพี่น้อง อืม ไข่สามันในพี่น้องเนี่ย ไข่สาอยู่ในมดลูกมัน ที่เป็นหนองวัวไหมพี่น้อง โอ้ย อืม ฮ้อน โอ้ อืม อืม โอ้ฮ้อน เดี๋ยวพี่น้องก็สิว่าเป็นผมมีว่า คือโบราณมันเย็น เย็นบ่แซ่บพี่น้อง อืม กินฮ้อนนี่ล่ะ อืม อืม หักกล้วยมัน ฮ้อนๆนี่แซ่บ กินไปนำจมไปนำ ให้พี่น้องจมมาเออคือบ่ถามมันเย็น อืม อืม อืมช้าๆมันพี่น้องอู้ มัน เกือบทางกำปั้นอืม อู้ นี่พี่น้อง ใส่ใยอาหาร อืม ลืม อืม ลืมลืม ลืม อืม อืม กินจมูกเลย อืม เข้ากันนะเจ้าเนี่ย เอา เดี๋ยวสิว่าไปกิน หมองมดลูกมัน อืม เป็นหนังหนังหุ่มเป็นช่วงมดลูก นี่พี่น้อง โอ้ อืม อืม แซ่บเลย อืมไข่สาไหม อืม ห่อนพี่น้อง ไข่ใหญ่ต้อง ต้องแบ่งเป็นสองคำเลย มันห่อนน้ำ มุมทีเดียวมันห่อน หอมดี สดหน่อย อืม มดลูกพี่น้อง อือ อืม อืม ไข่สา อืม เกือบทำกำปั้น อืม โอ้โห อือหือ อืม อืม ใส่ใยอาหารได้พี่น้องเด้อ อืม ไข่สาไหม โอ้ อืม เห็นข้างหลังหมูติงอย่าง จักหน่อยกัน โอ้ เอาพี่น้อง บ่ได้กินเบิดให้พี่น้องเมืองดอก นะครับ เอา ให้พี่น้องมาเมือง เอามาให้พี่น้องเมืองเออใส่คำผิด ว่า มันเป็น โรคงัวมันเป็นมดลูกเลยแหละ นะครับผมเอาโต๊ะอ่อนมันออก แล้วก็จะมีไข่สาเป็นแบบน้องๆมันอยู่น้ำกันนะครับ เดี๋ยวส่วนอีกส่วนหนึ่งผมว่าผมจะไปออมนะพี่น้องเนาะ คือสิเป็นตาแสบ ผมจะไปออมไปสัวนะครับเดี๋ยวพี่น้องติดตามมึง ตัวนี้ก็เอากับพี่น้องสำนีก่อนนะครับ ครับก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ครับ ก็อย่างที่บอกนะครับก็มอบเป็นอาหารนะครับคนชอบก็มีคนบ่มีบ่บ่ชอบก็หลายผมก็เข้าใจอยู่นะครับแต่ก็ขอโทษขออภัยนะครับ ครับเอาก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ